นี่เลยตรงนี้จะเป็นห้องหน้าหาดนะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในนะคะ อันนี้ที่เราจองคืนละ สองพัน กว่าบาทนะคะ ที่พักก็คือจะชื่อริมเลนะคะ ริมเลรีสอร์ทที่เกาะกูดนะคะ อยู่ติดหน้าหาดเลย เตียงมีขนาด ห้า ฟุตนะ แล้วก็เราเสริมเตียงอีกเตียงหนึ่งก็คือเพิ่มอีกไป ห้าร้อย นะคะ มีตู้เย็นให้ มีที่แขวนผ้าให้นะคะ จะบอกว่าห้องน้ำใหญ่มาก นี่ค่ะ ห้องน้ำใหญ่มาก คือเขาออกแนวเป็นแบบปูนเปลือยนะ ดู คือใหญ่กว้างมากเลยนะคะ ดูทรายเขาดิ ทรายเขาขาวละเอียดมากเลยอะ ปูอะไร ปูตัวเบลอเลย
มันเป็นปูดำนะเนี่ย
หือ
ปูดำ เออ